ก็มีมั่งนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวลงมาข้างล่างจะเห็นแล้วจะถ่ายให้ดูความสูงไง สูงแค่ไหนก็ปีนได้ ขึ้นลงสบาย มีที่ล็อกให้พร้อม <laughs> นี่ครับ เริ่มค่อยลงมาแล้ว ก็หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตนะ สำหรับแถวบ้านผมยังไม่ได้ทำขาย <laughs> ก็ มีคนถามมาเยอะนะครับ ว่าทำขายไหมนะครับ ก็เราก็สั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตเอานะครับ
บอกด้วยมีหนึ่งเดียวในปากช่อง
<laughs> เนี่ย ขึ้นลงสบายนะ สูงแค่ไหนก็ขึ้นได้ ถ้าเป็นกระไดนี่ สูงๆอย่างนี้ตัดไม่ได้นะครับ กระไดยาวไม่พอ ขนาดฝ่าจะลงมาได้ยังเป็นนาทีอ่ะ <laughs> นี่ แล้วก็สับล็อกเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับ ลงแล้ว เยี่ยม